ก็มาเยี่ยม คุยกับ
วิ่งราวทรัพย์หรือว่ามาก่อกวนอะไรเนี่ยในร้านค้าอะไรแจ้งได้หมด เพิ่งย้ายมา
ก่อนได้นะ
นี่ลูกหลาน
อ๋อ นอนอยู่นี่
เอาบ้องอ่ะ
ไว้ก่อนเดี๋ยวตำรวจเอาไปทำเอง ถ้าผิดก็จับไปไม่ผิดก็อาจจะไปไล่
แนะนำอย่างดีอ๋อ เป็นไงบ้างครับ ขายดีไหม
250ไปบังคับ เรียบร้อยยังครับผม
จะเข้าสวนได้ไหมเนี่ย ก็ไม่ได้
เข้าไปได้เป็นครั้งคราวนะครับ ไปเป็นกรรมการประเมินอะไร
อ๋อ
โอเคครับสวัสดีครับใช่